วิธีการเปลี่ยนคนลดสถานะคนหมดรักให้มันกลับมาขอความรักจากคุณกฎการกำจัดความคิดครับลบทิ้งครับการที่คนขอลดสถานะคุณหนึ่งเพราะเขาคิดว่าคุณนี่มัน toxic คุณรู้ไหมครับว่ามีความคิดอะไรบ้างที่เราต้องกำจัดออกจากหัวคนเวลาที่คุณโดนลดสถานะการกำจัดความคิดลบๆของอีกฝ่ายทิ้งคุณต้องรู้ว่าอีกฝ่ายมันคิดยังไงเกี่ยวกับคุณมันถึงขอลดสถานะโดยที่เราไม่รู้ครับมารู้ตัวอีกทีคือเขาขอเลิกขอลดสถานะขออย่ามันมีความรู้สึกแย่ๆไม่อยากกลับบ้านไม่อยากมาหา 2.1 ครับเพราะเขาคิดว่าคุณค่าในตัวของคุณมันลดลงบางทีเอฟเฟกต์มันเกิดจากการที่เขาเห็นแบบเดิมซ้ำๆครับบางทีคุณอาจจะสวยเก่งหล่อสวยรวยดีดังแต่ทำไมเขาถึงคิดว่าคุณค่าของคุณลดลงเพราะเขาเห็นรูปแบบหรือรูปลักษณะแบบนี้ซ้ำๆจนสมองเกิดความเบื่อครับ เพราะเนี่ยบางทีเนี่ยคุณค่าของคุณไม่ได้ลดลงเพียงแต่อีกฝ่ายมันเห็นคุณในรูปแบบหรือลักษณะแบบนี้ซ้ำๆซึ่งคุณต้องมีการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพครับ 2.2 ครับคนมันมักจะคิดว่าแรงดึงดูดทางอารมณ์มันลดลง เวลาอยู่ใกล้คุณ เขารู้สึกว่าแรงดึงดูดทางอารมณ์ลดลง การที่คนรู้สึกว่าแรงดึงดูดทางอารมณ์ลดลงสังเกตได้จากวิธีการใดบ้างนั่นคือการที่คุณเห็นว่าเขานอนหันหลังให้คุณครับซึ่งคุณต้องกำจัดความคิดเหล่านี้ออกไปครับจริงๆคุณอาจจะแรงดึงดูดเหมือนเดิมก็ได้แต่อีกฝ่ายพอมันเห็นว่าคุณเห็นแบบเดิมซ้ำๆย้ำๆจนเบื่อมันเลยรู้สึกว่าแรงดึงดูดทางอารมณ์ลดลงครับ3ครับเขาเกิดความเชื่อว่าคงไม่มีอะไรดีขึ้นในอนาคตครับ เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นหาใหม่ก็ได้ดีกว่า 2.4 ครับสมองของเขาเชื่อมโยงคุณไว้กับความเป็นภาระ ทำไมคู่อื่นเขาถึงอยู่ได้ครับกับคู่ของคุณทำไมเขาถึงมองเป็นภาระมันมีจุดตัดนะจริงๆแล้วไอ้คู่ที่เขาอยู่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะหนึ่งครับเรายังคงทำให้เขาคิดถึง how ทำไงดีที่ให้ได้เราเป็นคู่ชีวิต สองครับยังคงกระตุ้น why เพราะอะไรยังถึงต้องมาเลือกเรา คุณยังคงมีคำตอบให้เขาในใจอยู่เสมอ คนมันเลยยังจดจ่ออยู่กับคุณครับสามครับ what ครับทำไมยังต้องเลือกคุณต่อไปเพราะคุณมีคำตอบในใจให้เขาครับคนมันเลยยังคงจดจ่อแต่กับคนที่เขามองว่าคุณเป็นภาระหนึ่งครับเพราะว่ามันมีความ toxic ครับสองครับมีการบ่นสามครับทะเลาะสี่ครับเอาชนะในขณะที่หลายคนกำจัดความคิดของเขาไม่ได้แล้วยังทำข้อผิดพลาดครับ ข้อผิดพลาดเหล่านี้จะยิ่งทำให้คนลดสถานะหรือคนที่หมดใจจากคุณไปเนี่ยยิ่งไม่กลับมาหนึ่งครับคู่นิสัยตรงข้ามครับนิสัยคู่ตรงข้ามหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่ใส่ใจเขาครับบวกกับการขี้เล่นครับพอนิสัยของคุณเป็นคนที่ใส่ใจอีกฝ่ายแล้วก็เป็นคนขี้เล่นคำถามคือนิสัยนี้มีคนต้องเกรงใจคุณไหมไม่มีครับ เพราะคุณเป็นตัวเองจนเกินไปจนคุณไม่ balance ความน่าเกรงใจในตัวของตัวเองครับเพราะเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์คุณเลยรู้สึกว่าแฟนไม่เคยต้องเกรงใจคุณเลยมันพูดอะไรมันพูดหยาบๆคายๆพูดกับเพื่อนแบบไหนมันก็พูดกับเราแบบนั้นเพราะอะไรครับบางทีไม่ได้เกิดจากนิสัยของเขาเองแต่เกิดจากนิสัยของคุณเองที่ไปเทรนให้อีกฝ่ายมันคิดว่าจะพูดยังไงกับคุณก็ได้ โดยคุณไม่เคยทำให้อีกฝ่ายเห็นว่าคู่นิสัยของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนที่เขาจะต้องเกรงใจ มีอะไรอีกที่เขาไม่ต้องแคร์นิสัยประเภทที่เราเป็นคนเอาแต่ใจครับพ่อแม่ตามใจตั้งแต่เด็กบวกกับเป็นคนใส่ใจครับเป็นคนที่ใส่ใจแฟนมากเลยแต่เวลาแฟนไม่ใส่ใจเราเราจะรู้สึกว่าเอาแต่ใจจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณ toxic นิสัยอะไรครับที่มักจะพลาดเป็นคนที่ใส่ใจมากเลยแต่ว่าก็เป็นคนผูกมัดอะทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้คุณต้องมาอยู่กับฉันนะคุณต้องรักฉันคนเดียวนะคุณห้ามกดไลค์คนนั้นห้ามไป add คนนี้นะห้ามกดหัวใจคนนู้นพยายามผูกมัดครับซึ่งคู่นิสัยลักษณะนี้เป็นคู่นิสัยที่มักโดนลดสถานะ จริงๆในคลาสมีเยอะนะเรื่องนี้เรื่องคู่นิสัยเนี่ยครับ นะครับจริงๆมี9คู่นิสัย ที่คุณมักโดนลดสถานะครับใครมีอันไหนก็ลองเช็คครับแต่ว่าถ้าอยากให้ละเอียดอันนี้เดี๋ยวไปเรียนกันในคอร์สครับ ครูคมมี58วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลข1